สวัสดีเด้อทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคเหมือนกันเด้อ อยู่กับลาวพัฒนาวันที่ 12 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 เด้อ เหมือนเดิมเด้อ กลับมาเมื่อวาน วันก่อน วันพุธที่ให้ไปเข้า 667 เลย เน้นๆ เลยเด้อ งวดนี้เด่น 2 เด้อ เด่น 2 วิ่งรูด วิ่งรูด ตัวรอง ตัวรองจะเป็น 3 โอเคบ่ ตัวเจาะ เจาะจะมี 23 26 20 20 27 จะมี 36 30 แล้วก็ 37 เด้อ ตัวกัน ตัวกันจะมี 60 70 โอเคบ่ ตัวกันมีเท่านี้เด้อ สามตัว สามตัว 236 137 แล้วก็ 026 มีส่ำนี้เด้อ ของเฮียป้างนำโชคเด้อ เครดิตเฮียป้างนำโชค ป้างนำโชค สี่ตัว สี่ตัว 0326 โอเคบ่ ตัวนี้ สี่ตัวเด้อ หมานๆ เด้อ สนับสนุนได้ที่กรุงเทพ กรุงเทพ 521 416 9822 ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึงตอนนี้เด้อ แล้วเจอกันใหม่งวดหน้า เฮงๆ ปังๆ ที่วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ลาวพัฒนาเด้อทุกคน